ค่ะพ่อแม่พี่น้องป้าตุ้ยกระปี๋ผ่านมา โอ้ย เห็นดอกไม้สวยๆงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ ดอกไม้สวยๆงามๆเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าตุ้ยก็เลยแวะ เออ เนี่ย มีทุกสี แวะ ค่ะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเนาะ ได้เห็นถึงความงามป้าตุ้ยกระปี๋ก็บ่ฮู้ดอกว่ามีดอกหยังแหน่พ่อแม่พี่น้อง แต่ฮู้อย่างเดียวว่าเอ้ยมางามแท้มางามแท้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ งามงามหลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ งามปะล่ำงามปะเหลือค่ะก็เลยเอ่อนี่ล่ะ มาถ่ายเอาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เออ เป็นหน้าหอพักของเพิ่นหน้าหอพักอัญชันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ค่ะหน้าหอพักอัญชัน เออเพิ่นก็จัดได้สวยได้งามเนาะพ่อแม่พี่น้อง จัดได้สวยได้งาม เออ นี่นี่ สวยงามค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสวยอีหลีงามอีหลีค่ะ นี่เป็นตามาอยู่เดะล่ะเออพ่อแม่พี่น้อง เป็นตามาอยู่เป็นตามาอยู่ค่ะ นี่นี่น่าอยู่เออข้างในเพิ่นก็นี่สนาม สนามเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเออสนามเพิ่นก็เออ เป็นตาอยู่พ่อแม่พี่น้องอืมสนามเพิ่นสนามเพิ่นสนามเพิ่นก็งามพ่อแม่พี่น้อง นี่ สนามมีชิงช้า เออ มีชิงช้าให้นั่งอืมสนามมีชิงช้ามีชิงช้าพ่อแม่พี่น้อง มีชิงช้าให้นั่งให้แยงเออ สวยงามมากพ่อแม่พี่น้อง ค่ะอ้ออัญชันเนาะหอพักอัญชันพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ โอ้ยพี่งามงามงามพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นจัดเพิ่นจัดอ่าสวนจัดนั่นได้สวยงามมากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่เพิ่นจัดสวนได้สวยงามมากพ่อแม่พี่น้อง อืมจัดสวนจัดนั่นได้สวยงาม เป็นตาน่าอยู่ เป็นตาอยากมาพักอยากมาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เออ Good idea Good idea นี่ล่ะป้าตุ้ยกระปี๋ก็สิได้เอาไป เอ่อ จัด จัดอันนี้ของตะของเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมจัดบ้านตะของให้สวยงามคือของเพิ่นจั่งซี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าตุ้ยกระปี๋ก็ยังคิดบ่ออกจัดบ่ถูกอืมอยากให้สวยงามจั่งซี้เออ โอ้ย สุดยอด สุดยอด สุดยอดความงามค่ะ สุดยอด สุดยอดความคิด สุดยอดความงามเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พี่ งามพ่อแม่พี่น้อง อืมงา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 มค่ะ ค่ะคันผู้ใดยังหาที่พักหาที่อยู่บ่ทันได้เด้อค่ะ มาเลยมาเลยค่ะบ่นี่ล่ะ อัญชันนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ อัญชันจังหวัดมหาสารคามนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องละเมิงพี่บ่อนนั่งบ่อนเซาของเพิ่นโอ้ก็สวยก็งามพ่อแม่พี่น้อง